สวัสดีครับ ผมนายดนุพล ธนบัตรนะครับ วันนี้ผมจะมาทำโจทย์เรื่องแรงทางข้างนะครับ โดยการใช้วิธีโครงประตูนะครับ โจทย์ที่ผมได้มานะครับ ก็มีลักษณะนี้นะครับ โดย P ของผมก็จะเป็นเลข 6.1 นะครับ หาร 2 ก็ได้เท่ากับ 3.05 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 6.1 ครับ ผมก็ใส่ทุกตารางเลยนะครับ โดยตารางของผมนะครับ จะมี V นะครับ มี M นะครับ มี V มี M แล้วก็มีแรงตามแนวแกนนะครับ ในเสานะครับ นี่ก็เป็น 3.05 3.05 นะครับ โดยตอนแรกนะครับ เราจะเริ่มโดยการหาแรงเฉือนภายในเสานะครับ แรงเฉือนภายในเสานะครับ ผมก็จะหาจาก โดยแรงเฉือนนะครับ ภายในเสาผมก็จะหาจากตรงนี้เลยนะครับ หาเอา 3.05 นะครับ มาหารกับ 2 นะครับ โดยแรงนอกเสานะครับสองฝั่งนะครับ แรงภายในเสานะครับ จะมีค่าเป็น 2 เท่าของเสาข้างนอกนะครับ ตอนแรกผมก็หาแรงภายในเสาก่อนเลยนะครับ ก็ 3.05 หาร 2 ครับ ก็ได้ 61 ส่วน 40 นะครับ ตรงนี้ ต่อไปจุดนี้นะครับ แสดงว่าซ้าย 61 ส่วน 10 ขวาก็ต้อง 61 ส่วน 40 นะครับ ต่อไปผมก็เอา 6.1 นะครับ บวกกับ 3.05 นะครับ แล้วก็มาหาร 4 นะครับ ผมก็จะได้ 183 ส่วน 80 นะครับ ซ้ายกับขวาเท่ากันนะครับ แรงนอกไอเสาด้านนอกจะมีค่าเท่ากันนะครับ ส่วนเสาด้านในนะครับ จะมีค่าเป็น 2 เท่า ก็คือเอา 183 ส่วน 80 นะครับ คูณ 2 ครับ ก็ตรงกลางนะครับ เสาด้านในจะมีค่าเท่ากับ 183 ส่วน 40 ต่อไปนะครับ ผมก็ 6.1 บวกกับ 6.1 แล้วก็บวกกับ 3.05 นะครับ แรงที่มาเข้าทางซ้ายนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับ หาร 6 ครับ ก็ได้ 61 ส่วน 24 นะครับ เสาด้านนอกก็จะเป็น 61 ส่วน 24 นะครับ ส่วนด้านในนะครับก็จะมีค่าเป็น 2 เท่านะครับ ก็คือเอา 6 ส่วน 11 ส่วน 24 คูณ 2 นะครับ ก็จะได้ 61 ส่วน 12 นะครับ พอเราได้แรงเฉือนภายในเสาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเอาแรงเฉือนภายในเสานะครับ ไปหาโมเมนต์นะครับ โดยไปหาโมเมนต์ภายในเสา โดยโมเมนต์ภายในเสาจะได้มาจากเอาแรงเฉือนภายในเสานะครับ คูณกับ L ส่วน 2 นะครับ ระยะเสานะครับ ผมก็เอา 61 ส่วน 40 นะครับ มาคูณกับ L ส่วน 2 ก็คือ 3 ส่วน 2 นะครับ ก็จะได้โมเมนต์ภายในเสานะครับ โดยโมเมนต์ภายในเสานะครับ จะมีทิศทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพราะมีแรงเข้ามาทางซ้ายนะครับทำให้ทิศทวนเข็มนาฬิกา ส่วนโมเมนต์ภายในคานนะครับ จะมีทิศตามเข็มนาฬิกานะครับ ผมก็ไอโมเมนต์ภายในเสานะครับ ตอนแรกนะครับ เอาแรงเฉือนภายในเสามาก็คือ 61 ส่วน 40 นะครับ แล้วก็มาคูณกับ L ส่วน 2 ก็คือคูณ 1.5 นะครับ ก็ได้แบบ183 183 ส่วน 80 นะครับ ผมก็เริ่มเขียนลงไปเลย โมเมนต์ภายในเสานะครับ ก็มีค่าเท่ากันนะครับ เสานอกกับเสาใน ต่อไปก็ผมก็เอา 183 ส่วน 80 นะครับ มาหารมาคูณกับ 4 ส่วน 2 นะครับ ก็คือ L ส่วน 2 นะครับ ก็เป็น 183 ส่วน 80 นะครับ ตรงนี้นะครับ แรงเฉือนภายในเสานี้นะครับ มาคูณกับ L ส่วน 2 ระยะเสานะครับ ก็คือ 183 คูณกับ 2 นั่นเองครับ ก็ได้ 183 ส่วน 40 นะครับ เป็นโมเมนต์ภายในเสาของจุดนี้ พอจุดต่อไปนะครับ ผมก็เอามาคูณ 2 เหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 183 ส่วน 20 นะครับ ส่วนเสาฝั่งนี้นะครับ ก็เอา 183 ส่วน 80 คูณ 2 นะครับ ก็จะได้ 183 ส่วน 40 นะครับ ต่อไปนะครับชั้นสุดท้ายชั้นแรกนะครับ ก็เป็น 61 ส่วน 24 ใช่ไหมครับ มาคูณกับ 5 ส่วน 2 นะครับ ก็คือ 2.5 นะครับ ผมก็เอา 61 ส่วน 24 คูณ 2.5 นะครับ ก็ได้ 305 ส่วน 48 นะครับ ก็ต่อไปก็เอา 61 ส่วน 12 คูณ 2.5 นะครับ ก็จะได้ 304 ส่วน เอ้ย 305 ส่วน 24 นะครับ ตรงนี้มันเลขเดียวกันก็ค่าเท่ากันนะครับ 305 ส่วน 24 ส่วนเสานอกก็คือ 305 ส่วน 48 นะครับ โดยเอา 61 ส่วน 24 ตรงนี้นะครับ มาคูณกับ 2.5 นะครับ ก็ได้เท่ากับ 305 ส่วน 48 ครับ ต่อไปนะครับ พอเราหาโมเมนต์ภายในคานภายในเสาได้ใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็มาหาโมเมนต์ภายในคานนะครับ โมเมนต์ภายในคานก็คือตรงนี้นะครับ เราจะใช้วิธีจุดต่อจุดนะครับ ก็คือเอาโมเมนต์ภายในเสานะครับ มาคิดเทียบกันนะครับ เพื่อหาโมเมนต์ภายในคานโดยใช้วิธีจุดต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ โมเมนต์ภายในคานของผมก็คือจะได้ 183 ส่วน 80 นะครับ โมเมนต์ภายในคานผมนะครับ มาจากโมเมนต์ภายในเสานะครับ เพื่อทำให้มันสมดุลกันนะครับ หรือว่า พอบวกลบกันแล้วได้เท่ากับ0นะครับ ต่อไปผมก็มาหาจุดนี้นะครับ ก็จะได้มาจาก 183 ส่วน 40 นะครับ มันเป็นทิศทวนนะครับ พอทิศตามของคานก็จะเป็น 183 ส่วน 40 มาจุดนี้นะครับ โดยผมเอาจากโมเมนต์ภายในเสามาคิดนะครับ ต่อไปโมเมนต์ภายในเสาตรงนี้นะครับ มันจะได้มาจาก ขออนุญาตโยงครับ มันจะได้มาจาก 183 นะครับ ส่วน 80 นะครับ บวกกับ 183 ส่วน 20 นะครับ แล้วก็ลบกับ 183 ส่วน 40 นะครับ คือด้านหน้านะครับ คือเอาตัวนี้นะครับ บวกกับตัวนี้นะครับ แล้วมาลบกับตัวนี้นะครับ เราจะได้ ตรงกลางนะครับ ก็คือโมเมนต์ภายในคานนะครับ ก็คือจะได้เท่ากับ 500 เดี๋ยวขออนุญาตบวกแป๊บนะครับ ได้ 549 ส่วน 80 นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปโมเมนต์ภายในคาน จุดต่อไปนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ มาจาก 183 ส่วน 40 บวกกับ 305 ส่วน 48 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 26 183 ส่วน 40 บวกกับ 305 นะครับ ส่วน 48 นะครับ นี่ได้ 26 23 ส่วน 240 นะครับ ก็คือเอา อันนี้นะครับมาบวกกับอันนี้นะครับ จะได้เท่ากับตรงนี้นะครับ ก็คือใช้โมเมนต์ภายในเสามาคิดนะครับ เพื่อหาโมเมนต์ภายในคานนั่นเองนะครับ เราก็มาหาในคานจุดนี้นะครับ ก็จะได้เท่ากันนะครับ ก็คือ 2623 ส่วน 240 ครับ ต่อไปตรงนี้นะครับ จะได้มาจาก 183 บวกกับ ก็คือตัวนี้นะครับ บวกกับตัวนี้นะครับ แล้วมาลบกับตัวนี้นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 305 ส่วน 48 นะครับ โดยตรงนี้นะครับที่ 358 มาจากนะครับ 183 นะครับ ส่วนด้วย 40 นะครับ บวกกับ 305 นะครับ โมเมนต์ภายในเสานะครับ แล้วก็ลบกับ ด้านหน้านะครับ ก็คือ 2623 นะครับ ส่วน 240 นะครับ ก็จะได้เท่ากับตัวนี้นะครับ โดยเอาตรงนี้ตรงนี้มาบวกกันแล้วมาลบกันนะครับ พอเราได้ โมเมนต์ภายใน คานเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาหาแรงเฉือนนะครับ มาหา V ในคานนะครับ เราก็มาหาแรงเฉือนในคานตรงนี้นะครับ ที่เรายังหาไม่ได้ โดยแรงเฉือนภายในคานนะครับ เราได้มาจากโมเมนต์ของคานนะครับ หารด้วย L ส่วน 2 นะครับ คือเราเอา 183 ส่วน 80 นะครับ โมเมนต์ภายในคานเนี่ยมาหารด้วย L ส่วน 2 ก็คือ L คือ 6 ใช่ไหมครับ L ส่วน6ก็เป็น6ส่วน2ครับ ก็จะได้เอา 183 ส่วน 80 มาหาร 3 นั่นเองนะครับ ก็จะได้ตัวนี้นะครับ แรงเฉือนภายในคานนะครับ ผมก็เอา 183 ส่วนกับ 80 นะครับ หาร 3 นะครับ จะได้ 61 ส่วน 80 นะครับ ก็เป็นแรงเฉือนภายในคานนะครับ อันนี้ผมก็เอา 183 นะครับ ส่วน 40 นะครับ จุดนี้นะครับ ผมเอา 183 ส่วน 40 หารด้วย 3 เหมือนเดิมนะครับ เพราะ 6 หาร 2 ก็ได้ 3 นะครับ 183 ส่วนด้วย 40 นะครับ หาร 3 ครับ จะได้ 61 ส่วน 40 ครับ อันนี้ก็เอา 549 นะครับ 549 ส่วน 80 นะครับ หารกับ 3 เหมือนเดิมครับ จะได้ 183 ส่วน 80 ต่อไปก็เอา 2623 ส่วน 240 นะครับ หาร 3 เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็จะเป็น 2623 ส่วน 720 ครับ ต่ออันนี้มีค่าเท่ากันนะครับ 2623 ส่วน 720 ต่อไปจุดนี้นะครับ ก็จะเอา 305 305 ส่วน 48 นะครับ หารด้วย L ส่วน 2 ก็คือ 10 หาร 2 นะครับ ก็คือหารด้วย 5 นะครับ ก็ 61 ส่วน 48 นะครับ นี่จะเป็น 61 ส่วน 48 ครับ พอเราได้โมเมนต์แรงเฉือนภายในคานเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะได้ครบแล้วครับกราฟ V กับกราฟ M นะครับ เราก็จะนำกราฟ V นะครับ ไปหาแรงตามแนวแกนเฉพาะเสานะครับ ก็คือหา S นะครับเฉพาะเสา โดยเราจะคิดจากแรงตามแนวแกนของเสานะครับ มาจุดคิดจุดต่อจุดนะครับ แล้วก็โดยใช้ V นะครับ โดยผมจะคิดให้ดูจุดแรกนะครับ โดยตอนแรกผมให้จุด ผมคิดจุดนี้ก่อนเลยนะครับ เป็นจอยนะครับ จุดแรกนะครับ โดยแรงตามแนวแกนของผมเป็น 61 ส่วน 40 ใช่ไหมครับแรงตามในเสาของผมก็จะเป็น 61 ส่วน 80 นะครับ โดยนี่นะครับมาจากเอา 61 ส่วน 80 นะครับ เอาแรงเฉือนภายในคานนะครับ มาคิด ก็จะเป็น 61 ส่วน 80 ในเสาเหมือนกันครับ ข้างนอก 61 ส่วน 80 นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นลบนะครับ ลบ 61 ส่วน 80 นะครับ เป็นแรงตามแนวแกนของเสานะครับ โดยมันจะมีวิธีเช็คอยู่ก็คือจุดนี้กับจุดนี้มาบวกกันนะครับ เหมือนกับเป็นชั้นนะครับ ชั้นนี้กับชั้นนี้มาบวกกันจะต้องเท่ากับ0นะครับ เห็นไหมครับชั้นที่3ผมเอา 61 ลบ 61 บวก 80 กับ 61 ส่วน 80 ก็จะได้0เหมือนกันนะครับ ต่อไปเรามาคิดจุดต่อไปเลยนะครับ เราก็คิดจุดนี้เลยนะครับ โดยเราใช้จอยนี้นะครับ โดยจุดนี้นะครับ มันจะได้มาจากนะครับ 61ส่วน40ของนี่นะครับ ของแรงเฉือนนะครับก็เอา61ส่วน40ผมก็มาเขียนได้เลยนะครับ ก็เป็น61ส่วน40ต่อไปนะครับ ผมก็มาคิดแรงตรง นี้นะครับ โดยได้มาจาก ลบ61ส่วน40นะครับ ของแรงเฉือนในเสานะครับ ลบ61ส่วน40นะครับ บวกกับ183ส่วน80นะครับ183ส่วน80แล้วก็บวกกับ61ส่วน61ส่วน80นะครับ ก็คือตัวมันเองนะครับ ก็คือแรงตามแนว ตามแนวเสานะครับ ผมก็จะได้เท่ากับ61ส่วน40เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ จะได้มาจากนะครับ ได้มาจาก183ส่วน80นะครับ นี่ครับเดี๋ยวขอลากเส้นแป๊บ183ส่วน80ครับ ลบ103ส่วน80ลบกับ61ส่วน80นะครับ ลบกับ61ส่วน80จะได้เท่ากับลบ61ส่วน20นะครับ เรามาสามารถใช้คำตอบได้นะครับ โดยเอา ตรงนี้บวกกับนี้บวกกับนี้นะครับ จะต้องเท่ากับ0นะครับ ผมก็เช็คก่อนครับ61ส่วนด้วย40บวกกับ61ส่วนด้วย40แล้วก็ลบ61ส่วนด้วย40นะครับ ก็จะได้ ส่วนด้วย40ก็จะได้เท่ากับ0เหมือนเดิมนะครับ ลบกับ61ส่วนด้วย20นะครับ ก็ได้เป็น0นะครับ ก็แสดงว่าชั้นนี้ก็ผ่านแล้วนะครับ ต่อไปก็มาคิดอีกชั้นหนึ่งครับ ชั้นสุดท้ายนะครับ โดยจุดนี้นะครับ ได้มาจาก แรงเฉือนใน คานนะครับ2623ส่วน7นี่นะครับ ขอใช้สี อันนี้ลบไปก่อนเลย จุดนี้นะครับ จะได้มาจาก แรงในคานนะครับ ก็คือ2623นะครับ ส่วน720นะครับ แล้วก็บวกกับนะครับ61ส่วน40นะครับ ก็คือเอาตรงนี้นะครับ แรงเฉือนภายในคานนะครับ บวกกับ แรงที่เราหามาได้ตอนแรก61ส่วน40นะครับ ก็เป็น2623ส่วน720นะครับ บวกกับ61ส่วน40นะครับ ก็ได้เท่ากับ3721ส่วน720นะครับ ต่อไปจุดนี้นะครับ ผมก็เอา2623นะครับ ที่เป็นลบนะครับ มาบวกกับ2623ส่วน720ที่เป็น บวกนะครับ พอมันหักล้างกันมันเหลือ0นะครับ แล้วก็มาบวกกับตัวมันเองนะครับ61ส่วน40นะครับ มันก็จะได้เท่ากับ61ส่วน40นะครับ ต่อไปผมมาคิดจุดนี้ก่อนนะครับ จุดนี้นะครับจะได้มาจาก แรงเฉือนภายใน ตรงนี้นะครับ เป็นบวกใช่ไหมครับ แสดงว่าตรงนี้ผมถ้าต้องการให้มันเป็น0ก็ผมก็ใส่เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นลบนะครับ ตรงนี้เป็นลบ61ส่วน48นะครับ เพื่อทำให้มันสมดุลนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้เดี๋ยวผมคิดลากมานะครับ จุดสุดท้ายนะครับก็คือ ได้มาจากนะครับลบ2623นะครับ ส่วน720นะครับ ก็คือแรงเฉือนภายในคานนะครับ แต่ติดลบนะครับ บวกกับ61ส่วน61ส่วน48นะครับ ก็คือแรงเฉือนภายในคานเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลบกับ61ส่วน20นะครับ ตัวมันเองนะครับ โดยเอามาจากนี่นะครับ แรงเฉือนภายในคานนะครับลบ2623นะครับ บวกกับ61ส่วน48นะครับ แรงเฉือนภายในคาน แล้วก็มาลบกับตัวมันเองนะครับ ตามแนวแกนนะครับ ก็คือ61ส่วน20ก็จะได้เท่ากับ ลบ244นะครับ ส่วน45นะครับ เราก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้แรง ตามแนวแกนของเสาแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะรู้ว่าถูกหรือผิด ผมเอาตรงนี้มาบวกกันก่อนนะครับ มันจะต้องได้เท่ากับ0นะครับ3721นะครับ ส่วน720นะครับ บวกกับ61ส่วน40ลบ244ส่วน45แล้วก็ลบ61ส่วน20นะครับ เอ้ยลบ61ส่วน48นะครับ 3721 ส่วน 720 มันก็จะได้เท่ากับ 0 พอดีเลยนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ